สวัสดีค่ะ แม่วันนะคะ ไม่ได้เจอกันสนานเนาะวันนี้ทำกับข้าวที่บ้านนะคะทำแบบบ้านๆเนาะ อ่าผัด มะเขือยาวใส่หมูสับนะคะ อ่าแล้วก็ยำปลากระป๋องค่ะมะ มะเขือนี้นะคะมะเขือยาวนี้เราจะหั่น หั่นลูกหนึ่งหั่นเป็นสี่ท่อนเนาะแล้วก็แบ่ง ถ้าลูกใหญ่ก็แบ่งสี่ถ้าลูกอ่าลูกเล็กนะชิ้นเล็กก็หั่นเป็นสองค่ะแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะอ่าแช่น้ำเกลือไว้ พออันดับอ่าอันดับต่อมาเวลาเราจะผัดเนาะก็เอากระเทียมที่เราสับไว้เนาะอ่าเจียวหอมๆแล้วก็เอากระเทียมขึ้นมาพักไว้แล้วก็เติมน้ำมันนะคะ มะเขือที่บ้านนี่เราจะไม่ต้มนะคะเราจะใช้ทอดเอาใช้ไฟแรงนะคะ อ่าใช้ไฟแรงแล้วเอามะเขือลงไปทอดเนาะ พอทอดนิ่มได้ที่แล้วเราก็เทน้ำมันน้ำมันออกเนาะ อ่าเหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยแล้วก็เอาหมูสับมาลงไปผัดนะคะเอาลงไปผัดพอหมูสุกแล้วเราก็เอากระเทียมเจียว เอาโหระพาพริกที่เราหั่นแฉลบนะคะปรุงด้วยน้ำมันหอยชูรสนิดนึงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะ เราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันตักขึ้นมาใส่จานเนาะแล้วเราก็เออเอากระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เหลืองๆนะโรยหน้าไว้นะคะอ่าหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะผัดมะเขือยาวเนาะค่ะปลากระป๋องเนี่ยเราก็จะ หั่นพริกหั่นหอมแดงหั่นต้นหอมนะคะ หั่นหอมแดงตะไคร้ อันดับแรกเราก็จะเอาพริกเอาหอมเอาหอมแดงนะคะลงไปผัดผัดให้มันออกกลิ่นมีกลิ่นเนาะมีกลิ่นหอมขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาปลากระป๋องลงไปผัด ผัดแล้วก็ใส่น้ำปลากับชูรสนิดนึงนะคะ ผัดให้มันร้อนเนาะพอได้ที่แล้วเราก็ปิดเตาแก๊สแล้วก็เอาส่วนผสมที่เหลือก็คือ เอาหอมแดงกะทิหอมแดงตะไคร้พริกขี้หนูนะคะต้นหอมอ่าแล้วก็บีเอามะนาวบีบมะนาวลงไปเนาะคลุกเคล้าให้เข้ากันรสชาติแล้วแต่ลูกแล้วแต่ เพื่อนๆชอบนะจะออกเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อยจะออกเปรี้ยวก็บีบมะนาวเอานะคะตามใจเนาะเออแล้วแต่คนชอบเผ็ดเปรี้ยวค่ะสุกสุกสุกขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็ตักใส่จานแล้วก็ มีข้าวสวยร้อนๆกินกับน้ำเปล่านะคะอ่าซูมมาใกล้ๆนะคะนี่คือผัดมะเขือยาวเนาะใส่หมูสับค่ะอันนี้ปลากระป๋องยำต้นหอมต้นหอมหอมใหญ่หอมแดงอ่า ตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูนะคะเนี่ยคือหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะยำปลากระป๋องค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะทานกับข้าวสวยร้อนๆทานกับน้ำเย็นนะอ่าอาหารบ้านๆนะคะไม่ได้เจอกันสนานเนาะถ้าคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะช่อง YouTube นะคะ ภูไทสามพี่น้องนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะคิดถึงนะคะค่ะสวัสดีค่ะ